พะแพมพะแพม Good morning everybody <laughs> คึกทุกเช้าไอ้นะ เวลาเล่นตอนเช้า อ้าว อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับผม สบายดีกันนะจ๊ะ ส่วนน้าก็เพิ่งแหกขี้ตาจ้ะ <laughs> แหกขี้ตาก็มาเจอนี่เลยครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าว เว็บนี้ที่น้ำมั่นใจเชื่อใจนะครับ ฝากง่ายถอนเร็วถอนสะดวกนะจ๊ะ เบิกถอนสะดวกสบายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเล่นเว็บเดียวกับน้านะครับผม ทักไปได้เลยครับ at ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าว นะครับ at ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าว นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษรออยู่ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวนะจะเฉลยนะครับว่ามีอะไรยังไง หุยตื่นเต้นใกล้แล้วด้วยโปรดีๆ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดห้ามพลาดนะจ๊ะ อ่า มา เช้านี้นะครับนะก็อยู่กับ Fishing God นะครับ Fishing God ด้วยทุน ห้าร้อย นะจ๊ะ อ่ะ มาก่อนอื่นเลย ตามหลักการตามวิธีการของน้านะครับ ปรับกระสุนให้มีสัก หนึ่งพัน นัดนะครับ ก็คือเหลือที่ ศูนย์จุดห้า ยิงประมาณนัดละ ห้าสิบ สตางค์นะ เออ เข้ามาตอนกำลัง เปลี่ยนน้ำเลย ปลาซิวปลาสร้อยกำลังแบบว่ายกันมา งั้นรอ รอไอเทมก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะ อย่างที่นะ เล่นให้ดู โชว์ให้ดูทุกครั้งนะครับ ว่าเกม Fishing God นะครับ ไอเทมมันมาพร้อมกันเยอะ เพราะนั้นสายตาต้องคอยสอดส่องจับจังหวะดีๆนะครับ อย่าพลาดนะครับ อย่ายิงแช่นะครับ อย่ายิงแช่ ตุ้งแช่ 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 อย่างเงี้ยไม่เอานะยิงปั๊บปั๊บปัง ยิงเป็น ได้นี่ไปนะครับ ยิงหมายความว่า ยังไงล่ะ ยิงแช่ แต่ว่าให้เปลี่ยนตัว เออ อ่ะ วิธีการ เนี่ย อ่ะ เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับ อย่าซ้ำนะ คือ นิ้วนี่ต้องเมาส์ต้องคลิก นิ้วต้องกดนะ บอกเลย แล้วก็ย้ายตัวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เออ มาฟูฟูเลเซอร์ มีไหม ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหน อ่ะ อยู่แถวเนี้ย เออ อ่ะ ก็ได้อยู่ ดูเยอะดี เอาเท่าไหร่วะ ดูไม่ทัน อะไรอ่ะ ไปเร็วแล้วกัน แมงกะพรุนแตกไหม ไม่แตก รับเสด็จ รับเสด็จ อ้าว ปลาโลมาฟ้าได้ รับเสด็จไม่แตก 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 ไปแมงกะพรุน กลับมารับเสด็จ กลับมามังกรทอง เล่นไปนึกว่านาพายเรือหางยาว เร็วเหลือเกิน เออ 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 ต้องแตกอย่างนี้ เออ เออ เอามังกร แตกให้ชื่นใจหน่อย เออ เอายังได้อยู่ เอายังได้อยู่ เออ เออ เอานี่เป็นไง อัดเข้าไป เมามัน เมาหมัดมากอ่ะ เล่นอันเนี้ยบอกเลย เร็วเหลือเกิน อุ้ยปูปูแตกหน่อยไม่แตกไปไม่แตกย้ายเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแมงกะพรุนเอาเดินได้ไป ยินดีกับเพื่อนครับ ศูนย์ฟรี ไม่ได้หาตัวอื่นก่อนก็ได้ ในที่สุดนะก็ได้กระสุนฟรี ไหนดูที่ได้กี่นัด โค้ให้โอ้โหร้อยนัดเยอะมาดูกันทำเงินไหมโอ้โหเยี่ยม ทำเงินทำเงินเอามารับเสด็จนี้รับเสด็จแตกรัวๆแตกรัวๆแตกรัวๆดิเออรัวหน่อย ขึ้นมา ไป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 เออไปไปโอ้โหเออไป ไป ไปโอ้โหยังแช่ได้ยังแช่ได้ไปอย่างนี้ไปโอ้ยใช้ได้กระสุนฟรีได้มันร้อยยี่สิบเอ็ดบาท เยี่ยม อ่ามามังกรขอมังกรสวยๆขอมังกรสวยๆเออโอ้โหไม่สวยแตกแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ได้มาหกสิบ ย้ายตัวไปกระสุนฟรีได้ไหม ไม่ได้ไม่แตกอ่ะไปตัวอื่น เออเฮ้อเป็นไงอัดแมงกะพรุน ได้อยู่นะสามสิบเจ็ดเออลงมา ลงมา ไม่ได้ มาแล้ว เออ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 เอาเป็นไงล่ะ มาแล้วหวานทองหวานทอง แตกไหมมีทองมาสามตัวฉากเดียวกันมีปลาสีทองมาสามตัว อ้าว เปลี่ยนน้ำซะเลยอ้าวงั้นระหว่างนี้เปลี่ยนน้ำปลาซิวปลาสร้อยน้ำก็ไม่ได้ยิงอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะจ๊ะสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิกน้าอ้วนนะและยังไม่ได้เปิดเป็นสมาชิกกับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้านะครับรีบไปเปิดเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับง่ายๆเลยฝากแค่สามร้อยนะจ๊ะได้โบนัสอีกหนึ่งร้อยห้าสิบรวมไปได้เครดิตฟรีนะครับเครดิตเข้ามายิงเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกครั้งแรกนะครับเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทเลยนะจ๊ะอุ้ยอย่ารอช้าทักไปเลย แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับแล้วก็ที่สำคัญ อีกวันเดียวนะนี่เช้าวันที่สามแล้วนะครับอีกวันเดียวนะครับเช้าวันที่สามแล้วอีกวันเดียววันที่สี่ธันวานะสำหรับคนที่เป็นสมาชิก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวอยู่แล้วนะครับ ฝากแรกของท่านในวันที่สี่ธันวานะฝากแค่สิบบาทนะ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวคูณโบนัสให้อีกสิบเท่าอีกหนึ่งร้อยบาททันทีเท่ากับฝากแรกสิบบาทได้โบนัสอีกร้อยหนึ่งเท่ากับได้เครดิตเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับห้ามพลาดนะจ๊ะไปลุยเลยจ้า มาต่อ มังกรทองอ่าและที่สำคัญนะครับรบกวนนะจ๊ะอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ subscribe ให้นะเป็นกำลังใจให้นะนะจ๊ะ subscribe ให้นะด้วยนะอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับมาอับมังกร ก่อนโอ้โห
You lucky one.
นี่เลยสี่ร้อยแปดสิบแปดเอ้ยไม่ใช่สี่ร้อยแปดสิบแปด สี่ร้อยสี่สิบสี่เท่ากับแตกแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับแม็กซิมัมสูงสุดที่มังกรจะทำได้แล้ว แล้วแถมยังทะลุเป้าด้วยนะเข้ามาห้าร้อยกำไรมาสามร้อยสามสิบหกบาทนะครับวันนี้เยี่ยมยอด พอ ไม่ต้องซีเรียสนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะวันที่สี่ธันวาวันสำคัญนะครับอ่าวันนี้นะจ๊ะนะไปก่อนจ้า